บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทบทวนชีวิต EP นี้ ให้เรานั้น ได้ให้ความสำคัญกับการฮะละกอฮ์ อัลกุรอาน ก่อนที่เรา ทำการฮะละกอฮ์อัลกุรอานซึ่งเป็นวิถีปฏิบัติ ของผู้ศรัทธาทุกๆท่าน ควรที่เราจะเรียนรู้ รู้จัก คำว่าฮะละกอฮ์อัลกุรอาน คืออะไร คือการรวมกลุ่มกันของคนจำนวนหนึ่ง ในรูปของการล้อมเป็นวงกลม เพื่อศึกษาอัลกุรอาน ซึ่งโดยข้อเท็จจริงแล้ว ฮะละกอฮ์อัลกุรอานถือได้ ว่ามีความหมาย ดังต่อไปนี้ ฮะละกอฮ์ของรูห์ จิตวิญญาณและชีวิต ฮะละกอฮ์ของแสงสว่างและการมองเห็นที่ชัดเจน ฮะละกอฮ์ของซิก การรำลึก และฮิกมะห์วิทยาปัญญา ฮะละกอฮ์ของความเมตตาและความจำเริญ ฮะละกอฮ์ของทางนำ และการตักเตือน ฮะละกอฮ์ของคัมภีร์และการจำแนกแยกแยะ ฮะละกอฮ์ของการอธิบายและหลักฐานอันเข้มแข็ง ฮะละกอฮ์ของบทเรียนและข้อเตือนสติ ฮะละกอฮ์ของการเยียวยาและการช่วยเหลือไถ่โทษ ฮะละกอฮ์ของสัจธรรมและความยุติธรรม ฮะละกอฮ์ของการกำชับสั่งเสียกัน ให้ดำรงอยู่บนสัจธรรมและขันติธรรม ฮะละกอฮ์ของการศรัทธาและสำรับ อาหารทางรูห์จิตใจและปัญญา ฮะละกอฮ์ของสายเชือกแห่งอัลลอฮ์และการยึดมั่น ดังกล่าวที่ ได้พูดถึงข้างต้นนั้น เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของลักษณะของฮะละกอฮ์อัลกุรอาน ตามคำอธิบายของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เกี่ยวกับอัลกุรอานโดยผ่านแบบอย่าง การทำฮะละกอฮ์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอัลอัสกอฮลานีกล่าวว่า ส่งเสริมให้ทำฮะละกอฮ์ในรูปแบบของการล้อมเป็นวงกลม สำหรับมัจลิสซิกิร และมัจลิสอิลมี และเป็นที่แน่นอนว่า ความหมายของมัจลิสอิลมี ที่ระบุในหะดีษคือ อิลมูอัลกุรอาน และสุนนะห์ เมื่อเรารู้จัก ฮะละกอฮ์อัลกุรอาน อยากจะให้ เราได้ทบทวนชีวิตของเรา ว่าวันนี้ เราได้อยู่ในวงล้อม ของอัลกุรอาน ด้วยการทำฮะละกอฮ์ มากน้อยเพียงใด หากเป็นการดี ให้ชีวิตของเรา ทุกเพศทุกวัย ได้หวนกลับมา สู่วงล้อมที่เรียกว่าฮะละกอฮ์อัลกุรอาน เพื่อให้ชีวิตของเรานั้น อยู่กับอัลกุรอาน และมีความจำเริญ ในชีวิตของเราบนโลกดุนยา และได้รับความสำเร็จ ทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์ สำหรับ EP นี้ ทบทวนชีวิต ของพวกเราทุกท่าน ไว้เพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบารอกาตุฮ์